สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดียามบ่ายค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าบ่ายนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาพูดถึงวัยรุ่นเลย ที่กำลังสนใจในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพมากๆค่ะคุณตาล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ตอนนี้นะคะเป็นกระแสนิยมมากมายเลยก็คือกล้องฟุ้งฟิ้งนั่นเองค่ะ เช่น ที อาร์ ยี่สิบห้า อะไรอย่างนี้นะคะ
อาใช่ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องกล้องอย่างเดียว
ค่ะ
เรามีคนคนหนึ่งค่ะที่มีความสามารถทางด้านการถ่ายภาพแล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของกล้องมากๆนั่นก็คือ
ค่ะนั่น คุณตีตีไอกู้นั่นเองค่ะ คุณตีตีไอกู้นะคะ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมกรุงเทพค่ะ
นี่แค่นักศึกษานะคะ แต่ว่ามีความสามารถที่เก่งมากๆเลย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคุณตีตีไอกู้เนี่ยเป็นอ่าเรียกว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยมากๆค่ะเพราะว่าอ่าทั้งมีความสามารถทางด้านการถ่ายภาพและที่สำคัญค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้รับรางวัลจากระดับโลกในการถ่ายภาพในครั้งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ นี่นะคะก็คือผลงานของคุณตีตีนะคะ ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยค่ะ
และที่สำคัญค่ะ นี่ค่ะแฟนเพจของคุณตีตีไอกู้ค่ะ เป็นแฟนเพจที่มีคนติดตามค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือตาลว่านะคะเขามีความโดดเด่นทางทางไลฟ์ไลฟ์สไตล์
อา
ในการเป็นตัวของเขาเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างเทคนิคนะคะ ในการถ่ายภาพที่สื่ออารมณ์มากๆเลยค่ะ
ค่ะคุณตาแล้วก็วันนี้เรามีตัวแทนของเราเนาะ
ใช่ค่ะ คุณ mamiiaw นะคะ ไปเจาะลึกถึงประเด็นของคุณตีตีเลยค่ะว่าไลฟ์สไตล์การถ่ายภาพเขาจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีนะคะนี่คือชมหน้าของคุณตีตีไอกู้นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
คนดังที่กำลังดังเป็นช่างภาพอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณที่คุณตีเนี่ยให้เกียรติมาสัมภาษณ์ออกรายการเรื่องเล่าบ่ายนี้ของเรานะคะอันดับแรกมายิงคำถามกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ
ครับผม
คุณตีเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับรางวัลการถ่ายภาพระดับโลกแบบนี้มา
ก็ผมรู้สึกปลื้มปิติและยินดีมากนะครับ รู้สึกเหมือนมีแรงผลักดันให้ตัวเองได้ก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่ง
อืม ก็คือแบบว่าเป็นคนไทยที่ไปคว้าระดับโลกก็ต้องรู้สึกแบบภูมิใจเนาะใช่ไหมต่อมานะคะ
ครับผม อาครับผม
ช่วยอธิบายถึงผลงานชิ้นนี้หน่อยว่าคุณติติเนี่ยมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีไอเดียยังไงที่ถ่ายภาพชิ้นนี้แล้วชนะเลิศขนาดนี้
แรงบันดาลใจของผมก็คือไลฟ์สไตล์
อืม
วิถีชีวิตของมนุษย์นะครับ ก็เทคนิคของผมก็คือด้วยจังหวะเวลาและมุมมองของแต่ละคนนะครับผม
อ๋อ
ของผมก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่น ของคนอื่นก็อาจจะไม่เหมือนผม แต่มุมมองของผมก็ได้ถ้วยรางวัลมา
อ๋อนี่นะคะ
ครับผม
เป็นคำพูดของแชมป์นะคะต่อมานะคะ
อะ
คุณติติเนี่ยมีความเป็นมายังไงทำไมถึงมาจับกล้องถ่ายรูปล่ะคะ
เมื่อตอนเด็ก ๆ นะครับผมสนใจรูปภาพมาก โดยการที่ผมไม่รู้ว่ารูปภาพนั้นเกิดมาจากอะไร
อืม
แต่มันทำให้ผมเนี่ยครับรู้สึกอยากจะศึกษามัน
โอ้โฮ
ผมก็เลยได้ไปศึกษามา ก็คือเรื่องกล้องนั่นเอง
อืม ลึกซึ้งมาก
ใช่ครับ ด้วยการจากที่พ่อของผมเป็นช่างถ่ายภาพอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ท่านก็ช่วยสอนผมมา
ก็คือแบบว่าได้รับความสนใจมาจากคุณพ่อว่างั้นเถอะ
อา ใช่ครับประมาณนี้
ต่อมานะคะ เทคนิคการถ่ายภาพที่คุณติเนี่ยอยากจะแนะนำน้องๆหน่อยที่น้องๆอยากได้จากคุณติมากเลยอยากเป็นแชมป์บ้างมีเทคนิคอะไรบ้างคะ
อืม ก็เหมือน ๆ กันเลยนะครับ ก็ด้วยการที่รอจังหวะการถ่ายภาพ
อืม
แล้วก็รอช่วงเวลา แล้วก็มุมมองของแต่ละคนที่กดชัตเตอร์ออกมาครับ
อ๋อ คมมากนะคะ หวังว่าน้องๆเนี่ยเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะ ต่อมาเนี่ยพูดถึงน้องๆที่อยากเป็นช่างภาพหน่อย จะให้กำลังใจน้องๆยังไงได้บ้าง
ก็
คนที่ท้ออะไรอย่างนี้ตอนนี้ท้ออยู่
สำหรับคนที่ท้อนะครับ ก็การถ่ายภาพมันไม่ยากอย่างที่คิดครับ เราอาจจะถ่ายภาพมาแล้วไม่ได้ดูดีในมุมมองของคนอื่น แต่เรามาฝึกฝนให้มันดูดีในมุมมองของเราก่อนครับ
โอ้โห คมและหล่อมากเลยนะคะ ประโยคนี้น้องๆจำไว้เลยนะคะว่าให้มันเป็นภาพที่มันเกิดมาจากใจของเราอะค่ะ ต่อมาสุดท้ายแล้วให้คุณติติฝากผลงานถึงน้องๆ หรือว่าแฟนคลับทุกคนหน่อย
อ๋อ ได้ครับ ก็แฟนเพจของผมนะครับ ตีตีไอกู้ยูโฟนะครับผม
ค่ะ
ก็ติดตามได้นะครับ โดยมีเพื่อนๆน้องๆ พี่ๆนะครับ คอยทำเพจไว้ให้ครับผม
ค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดหรือเทคนิคต่างๆ สามารถทักพี่ติติไอกู้ในแฟนเพจนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณติตินะคะที่ให้โอกาสค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือคุณติติไอกู้ค่ะคุณน้ำตาล
ใช่ค่ะ และสไตล์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครจริง
ใช่ แล้วก็น้องๆคนไหนเนี่ยที่สนใจทางด้านกล้อง
ๆค่ะ
สามารถคลิกกดไลค์ได้เลยในแฟนเพจติติไอกู้ค่ะ
ใช่ค่ะ เข้าไปปรึกษาเรื่องเทคนิคการถ่ายภาพเรื่องการถ่ายภาพยังไงให้มันสื่ออารมณ์นะคะ เข้าไปแบบเป็น inner ในจิตใจของคนดูแน่นอนเชื่อตาลเชื่อได้เลย
<laughs> โอเค ยังไงวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะกับรายการ
ใช่เรื่องเล่าบ่ายนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ